การวางแผนอนาคตเป็นเรื่องที่ดี อย่างเพื่อนผมคนนี้ เขาวางแผนชีวิตไว้ชัดเจนก่อนเข้ามาเรียนที่นี่ซะอีก กล้า ปวชสอง สาขาวิชา อาหารและโภชนาการ กล้าโตมากับยายที่ขายปลาแห้งและปลาแดดเดียวในตลาด จึงมีความสนใจเรื่องอาหาร เพราะกล้าต้องช่วยยายทำปลาแดดเดียวขายตั้งแต่เด็กๆ และเพราะมีลุงเป็นเชฟอยู่ที่อเมริกา กล้าเลยฝันไว้ว่า เขาจะเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องอาหารให้เต็มที่ แล้วสักวันหนึ่งจะไปเป็นเชฟที่อเมริกาให้ได้เหมือนลุง
หนูวางแผนชีวิตไว้ว่าจบม สาม อยากจะต่อสายอาชีพแผนกอาหาร คนแถวนี้หรือว่าคนระยองนะคะ ก็จะรู้เลยว่าต้องมาต่อที่นี่เท่านั้น เมื่อก่อนหนูทำอาหารไม่เป็นเลยค่ะ ก็คือเริ่มจากศูนย์เลย แต่ว่าพอมาเรียนที่นี่ทำได้หลายอย่างมาก เช่น อาหารไทย ขนมไทย และก็เบเกอรี่ค่ะ ช่วงเที่ยงอาจารย์ที่แผนกค่ะ เขาก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มาโชว์ฝีมือ โชว์ความสามารถในครัวที่แผนกได้ค่ะ หนูคิดว่าความรู้เรื่องอาหารนะคะ สามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่าง ซึ่งตอนนี้หนูก็ยังเรียนไม่จบ แต่ว่าสามารถเอาไปต่อยอดกับธุรกิจครอบครัวได้แล้วค่ะ
เพราะยายของกล้าต้องเปิดร้านขายปลาแดดเดียวทุกวัน ในช่วงที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ยอดขายร้านยายก็ไม่มีตก เพราะกล้าจะนำปลาที่ยังไม่แห้งมาใช้ตู้อบลมร้อนของวิทยาลัย อบแค่แป๊บเดียว ปลาก็แห้งสนิท แล้วถ้าอยากซีลใส่ถุงให้ดูมีมาตรฐาน วิทยาลัยของผมก็ไม่ห่วงอุปกรณ์นะครับ ที่นี่มีเครื่องครัวและอุปกรณ์ต่างๆไว้พร้อมใช้ นักศึกษาอยากใช้เครื่องไหน เพิ่มทักษะ เพิ่มความรู้ก็มาใช้ได้เลย ทักษะยอดอุปกรณ์เยี่ยมขนาดนี้จะหาได้จากที่ไหนอีกล่ะครับ